ผู้ลาศีลแล้วนะ ก็เบิ่ง ไปเบิ่ง เบิ่งผลหมากรากไม้เด้อ เบิ่งซอยกันนะ พระคุณเจ้าซื้อแต่ผลไม้เบิดเกือบหมื่นคุณยาย เบิดเกือบหมื่นนะ อันข้าวนั่นก็ให้โยมซะ อันข้าวเป็นฮวงนะ ให้ญาติโยมไปบูชา ไปใส่ฮ้านพระไว้ ไปเหน็บไว้หน้าบ้าน คุณยายเป็นอู่ข้าวอู่ทองนะ บ่อึด บ่อึดข้าว บ่อึดเงิน บ่อึดทอง ตั๊วเพิ่นว่า เอาเข้าไป ไปไว้หน้าบ้านเป็นข้าวเงินข้าวทอง ดึงเงินดึงทองเข้ามา บ่อึดข้าวบ่อึดน้ำ อุดมสมบูรณ์อยู่ตลอด หมากไม้ก็คือกัน คุณยายนะ บอกกล่าวเพิ่นเด้อ หลวงพ่ออู่ทองนะ ให้ผู้ข้ามีแต่เงิน อู่เงินอู่ทองนะ สมกับหลวงพ่อนะ ให้ไปอยู่ไสก็ตาม เงินหลั่งเข้ามานะ บ่เคยถืกรางวัลที่ 1 ก็สิได้ถืกบัดนี้ล่ะ ถืกแล้วก็มาเบิ่งกำแพงซอยกันนี่ล่ะ <laughs> กำแพงบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> บ่ถืกก็เฮ็ดได้คือเก่าหั้นล่ะเนาะ เบิ่งซอยกัน ลาหมากไม้เด้อ ลาหมากไม้ให้ญาติโยมนะ ให้แจกจ่ายสู่คู่สู่คนนะ ให้ได้สู่คนนะ อย่าให้ว่า โอ้ย ผู้ข้าบ่ได้นะ แล้วๆ ก็มาเอาวัตถุมงคลทางนี้เด้อ สิแจกนะ มีเหรียญนะ เหรียญหลวงพ่อแจกให้ เหรียญหลวงพ่ออู่ทองนี่ล่ะ แจกให้รุ่นแรก <laughs> สวดแล้วๆ ปลุกเสกให้เรียบร้อย หลวงพ่อครูบาอาจารย์เพิ่นก็มา พระอาจารย์อำนาจเพิ่นก็อยู่นำฮอดจนแล้วนั่น พระอาจารย์อำนาจวัดบ้านเหล่ากุดนะ เพิ่นก็อยู่นำเฮาจนแล้วนะ เพิ่นก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้นะ ซึ่งมีครูบาอาจารย์นะ ที่มีพรรษาที่เป็นพระมหาเถระ 20 พรรษาขึ้น นั่งอยู่ปกอธิษฐานจิตก็เป็นเมตตานะ เป็นเมตตาหลวงนะ เมตตา เหลียวขึ้นเทิงฟ้า ก็เห็นแต่พระจันทร์ใสติ่งๆ อยู่คุณยาย วางเว้น โอ้ย อดแล้วอดอีก ตกซะเนาะ ตกซะเนาะ ซะเนาะ ไคแน่บารมีหลวงพ่ออู่ทองปกปักรักษาคุ้มครองนะ บ่ให้ฝนตก เอาเบิ่ง เบิ่ง อันไหน บ่เอาไว้ดอก บ่เอาไว้จักอย่างคุณยาย พระคุณเจ้าทานอย่างเดียว แต่มื้อนี้ถวายครูบาอาจารย์กะพุ้นละ แฮะๆ ครึ่งแสนมื้อ <laughs> ถวายครูบาอาจารย์ได้มาร่วมงานมื้อนี้นะ ถวายรูปละ 4-5,000 นะ ถวายทำบุญนะ พระคุณเจ้าบ่ได้คิดว่าสิขาดทุนหรือได้กำไรนะ ขอแค่พระคุณเจ้ามานะ พระคุณเจ้ามาก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญให้พระอาจารย์ได้ทำบุญนำพระนะ เป็นการทำบุญให้หลวงพ่ออู่ทองนะ คุณยาย เรื่องเงินบ่แม่น บ่มีปัญหานะ ขอแค่ว่าได้ทำบุญนำครูบาอาจารย์นะ ที่เพิ่นมา ได้มาเหยียบวัดเหยียบวา ก็เป็นโอกาสนะ เป็นบุญบารมีแก่บ้านแก่เมืองคุณยายนะ เอาคนละหน่วยเด้อ คนละหน่วย คนละหน่วย จั่งสิคู่กัน จั่งสิคู่กัน เบิ่ง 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 หมากพร้าวหมู่นั้นใต้ธรรมาสน์หมู่นี้แจกให้เบิด เหลือไว้ถ้าเจ้าภาพเขาเจ้าแหน่เด้อ เหลือไว้ถ้าเจ้าภาพผู้สร้างพระแหน่ เอาบักพร้าวไว้ถ้าเขาเจ้า เว้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งของไว้ถ้าเขาเจ้าแหน่เด้อ เพิ่นบ่ได้อยู่นำ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ให้มันคู่กันเด้อ ให้มันคู่กัน มารับเอาผลไม้ <laughs> หมากม่วงหลายๆ แจกญาติโยมให้ได้สุคนเด้อ ให้คู่กัน ให้คู่กัน หมากองุ่นบ่ ย้านบ่คู่กันก็เด็ด แบ่งกันคนละหน่วยก็ได้ดอก <laughs> หมากองุ่น กล้วย กล้วยก็ กล้วยนี่ให้คนละหน่วย กล้วย เอามีดมาปาด มันหลาย มันหลายคน มันสิบ่คู่กัน เดี๋ยวสิว่า โอ๊ย พระอาจารย์ผู้ข้าบ่ได้ บ่ ยังบ่ได้ว่า กล้วยมาจักสองหวี เอาให้มันได้คนละหน่วย บักนัดมาทางพี้นำแหน่เด้อ บักนัด แบ่งกัน แบ่งกัน ให้มันได้สุคน ทางหลังพี้เด้อ ทางหลังไกล ทางหลัง ทางหลังนำแหน่ ทางหลังทางพี้ แบ่งกัน แบ่งกัน ให้ได้สุคน ให้ได้สุคน เอามา เอามา เอามาแจกทางพี้นำ เหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่ แจกสุคนนั่นล่ะ กล้วยก็แบ่งให้ได้คนละหน่วย ว่าอันใดได้ อันใดได้มันก็ดีเบิดนะ ดี
อาจารย์มีรถบ่ล่ะ
เบิ่ง หันบ่คู่กันเด้อ ทางนี้เอาบักพร้าวให้เพิ่นแหน่ นี่ กล้วยหมู่อยู่เคียหมู่นี่ก็ให้เพิ่น เหลือบักพร้าวแซงใต้นี่ไว้ถ่า เดี๋ยวสิให้เจ้าภาพเขาเจ้า กล้วยหมู่นั้นก็ให้เพิ่นซะ ให้ญาติโยมแบ่งกัน แบ่งกันให้มันได้สุคน แบ่งกันสุผู้สุคน เอามาทางพี้นำแหน่ เอามาทางพี้นำนะ ปู่ เบิ่งไปเบิ่งผลไม้มาทางพี้นำ โยมแม่ทางพี้ แม่น เอามาทางพี้นำ โยนไปกะเบิ่งแน่ล่ะโซ่เอ้ย บ่แม่น <laughs> สิว่า บักพร้าว <laughs> ขวนหลุดสิ พระคุณเจ้าฆ่าโยมสิว่าเด้ เอาแบ่งกัน เอามาทางพี้นำ ปู่ เอามาทางพี้ แจกหมู่ยายทางพี้ มาแจกหมู่ยายทางพี้นำ เอามา เอามา ไก่มาทางหลังนำเด้อ ไก่เอ้ย แจกสู่คน ให้ได้สู่คน มื้ออื่นเช้าเด้อ 7 โมงครึ่ง ใส่บาตรเด้อ พระคุณเจ้าออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งมื้ออื่น 7 โมงครึ่ง เวลา 8 โมงก็ถวายภัตตาหาร เวลา 9 โมงก็ตั้งขบวนนะ จากนอกบ้านแห่เข้ามามื้ออื่น เอาแบ่งกันให้ได้สู่คนเด้อ ให้ได้สู่คน ฮวงข้าวนี่ก็เอาได้เด้อ ฮวงข้าวเอามาแจก เอามาแจกเพิ่น เอามาแจกเพิ่น มีฮอดพระสู้ซกมานี่ <laughs> แจกแบ่งกันโยมแม่ แจกแบ่งกันให้ได้สู่คน ให้ได้สู่คน ให้ได้สู่คน หลวงพี่โซ่ได้หยังนั่นน่ะ ค่อยๆ ดึงเด้อโยมแม่ ผ้ายันต์นั่นเอาได้เด้อ แต่ว่าจ่งไว้นำ <laughs> ปู่เด็ดผ้ายันต์ไว้ถ่าพระอาจารย์จักอย่างละ 10 นะ สีแดง 10 สีเหลือง 10 เอาได้ เอาได้ แต่ว่าจ่งสายไฟไปถ่าพระคุณเจ้าแหน่เด้อ <laughs> จ่งไว้ บ่เป็นหยังดอก ไว้ถ้าแจกโยมมื้ออื่น ผู้เพิ่นมา ผู้มาทีหลัง อาจารย์ผู้ข้าคือบ่ได้ ก็สิว่า เอาได้ เอาได้ซุอย่าง เอาได้ซุอย่างนะ ให้ญาติโยมเอาเบิดซุอย่างพุ้นละ พระคุณเจ้าสิได้เก็บ สิได้เก็บทำความสะอาด เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็สิได้บิณฑบาตในนี่ล่ะ บิณฑบาตในนี่ สิได้ตั้งโต๊ะนะ บ้านหนองคูคำก็อย่าฟ้าวกลับเด้อ เตรียมตั้งโต๊ะถ้าบิณฑบาตมื้ออื่นเช้าซอยกัน <laughs> อยู่นำกันจนแจ้งอยู่นี่ละ <laughs> บักพร้าวลาวนี่นั่น ไปขึ้นต้นบักพร้าวมื้อนั้น โอ้ย มีแต่แตน เอาเบิ่ง เบิ่งเด้อ เอาอยากได้ก็เอาโลดเด้อ ด้ายสายสิญจน์ ผ้ายันต์หมู่นั้น เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอา เอาไปฝากผู้อยู่บ้าน ผู้บ่ได้มานำนะ เป็นความสิริมงคลไว้แก่บ้านแก่เมือง ห่วย <laughs> สายมันหลุด เอาเบิ่ง เบิ่งซอยกัน เบิ่งซอยกัน ปู่ย่างไปเบิ่งปลั๊กไฟเนี่ยล่ะไป เบิ่ง เบิ่ง มันหลุด เอาเบิ่ง เบิ่ง เอาไปฝาก ฝ่ายด้ายสายสิญจน์ก็เอาไว้ถ้าไปผูกแขน ยามสงกรานต์ ยามลูกยามหลานมาหา เบิ่ง เบิ่งเอา มันดึงง่ายๆ ดอกโยมแม่ มันเป็นฝ้าย มันบ่เป็นด้ายไนลอนนะ ดึง ดึงก็หลุดนะ ดึงก็หลุด ดึงค่อยๆ มันก็หลุดออกดอก มันเป็นด้ายอยู่ ค่อยๆ ดึงเอา ไฟมืดไปเบิ่งไฟเนี่ยไป มันหลุด ปลั๊กมันหลุด พากันกลับบ้านแล้ว มื้ออื่นอย่าลืมมาเด้อล่ะ มันว่า โอ้ย ผู้ข้าตื่นบ่ทันดอก สิว่า 7 โมงครึ่งเด้อ 7 โมงครึ่งต้องมาเด้ ต้องมา เอาไปเบิ่ง เบิ่งไฟมืด ไปเบิ่งไฟ เบิ่งไฟให้แหน่ไป เบิ่งไฟ จั่งซี้เด้ โยมมาเด้อ ขยับเข้ามา สิเอาพระให้ สิเอาพระให้คนละองค์ ก่อนสิกลับบ้าน ก่อนสิเดินทางกลับ เบิ่ง เบิ่ง บั้งไฟไว้แต่จูด ปลั๊กอยู่หอระฆังอะ บ่นั่นก็อยู่ตัวนี้ล่ะ เบิ่ง เบิ่ง มันหลุด เสียบ 7 โมงครึ่งเด้อ เจอกันมื้ออื่น ผู้ใดมาสิให้สามโต <laughs> หรือสิเอาหกโต น้ำมนต์เด้อโยมแม่ หาแนวมากอกเอาเด้อ น้ำมนต์
อันเทียนน้ำมนต์เด้อ เทียนน้ำมนต์อยู่โอ่งนั่น มีสี่ห้าเล่มหนึ่งเด้ ผู้ใดได้ก่อนหมู่เพิ่นชนะเด้นี่ เทียนอยู่โอ่งน้ำมนต์นี่ ถือไม้หีบไปเลย พี่ ทางหนึ่งดอกหนึ่งพี่แม่ พี่เร็วๆๆๆๆ เทียนน้ำมนต์มีสี่เล่มนี่ นี่
เบิ่ง เหรียญหลวงพ่อเด้อ เหรียญหลวงพ่อ
พวงมาลัยมีเอาละเด้อ พวงมาลัยเพิ่นกิริยาบูชาแล้ว
สาธุ
แม่หยังล่ะ แม่หยัง
สาธุ
โอ้ย ประเทศไทย น้ำมนต์เด้อแม่เด้อ หาน้ำหาขวดมาใส่เอาเด้อน้ำมนต์นี่
มื้ออื่นมาเด้อ
เอาไปอาบ
เด้อ ให้เห็นหน้าเด้อ โอ้ แม่น แม่น บ่ต้องนอน บ่ต้องนอน ไปฮอดนี่ก็อย่าพากันนอนเด้อ ท่องไว้ในใจ 7 โมงเคิ่ง 7 โมงเคิ่งว่าซั่นเด้อ ใส่บาตร สาธุ ไปค้ำไปคูณเด้อ นะ ให้ไปค้ำไปคูณหลวงพ่ออู่ทอง ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลเข้าเด้อ ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลเข้า มั่งเข้ามั่งมี นะ บ่อึดบ่อยาก สาธุ
อันนั้นมีดวัดตัว อันนั้นมีดวัดเด้อ
โยมแม่ แม่น อย่างละ 10
ดอกไม้ดอกไหล ขันหมากเบงหมู่นั่นล่ะ
บ่เห็นกันดีละข้างบัง มื้ออื่น 7 โมงเคิ่งเด้อ อย่าลืม อย่าลืม ย้ำแล้วดิ 7 โมงเคิ่ง 0730 เด้อ 7 โมงเคิ่งเจอกันเด้อ
อัน ย้ำ ข้าวตอก ข้าวตอกดอกไม้ยังอยู่ขันหนึ่ง เพื่อสิมาเอา มาเอาเด้อนี่ ข้าวตอกดอกไม้ยังอยู่ขันหนึ่งนี่